สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยแล้วก็ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยก็แล้วกันครับแน่นอนครับวันนี้พ่อฮักแม่ฮักหลายๆคนนะครับก็ปลายทางมุ่งสู่บ้านแพงโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนั่นแหละครับหรือว่าโดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะเนื่องจากวันนี้เป็นวันที่นัดหมายกินข้าวร่วมกับศิลปินที่พวกเราชื่นชอบกันนะครับส่วนนั่นก็คือนี่แหละครับเป็น เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ใช้คำว่าเดินทางเหมือนกันก็ออกจากกรุงเทพมหานครประมาณสักเก้าโมงสิบโมงทุกคนแล้วก็ตอนนี้เราอยู่ปั๊มปตท.น่าจะกลางดงทุกคนก็ก่อนขึ้นมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก นั่นแหละครับก็รอทีมมังสโลปิ๊งปิ๊งกันอยู่เพราะว่าเขาไปรับหลายคนทุกคนก็เลยเนี่ยครับต้องรอทีมงานกันสักนิดนึงก็เลยแวะมาอัดคลิปทักทายพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่อยู่ทางบ้านนะครับหรือว่าใครที่เดินทางก็ไปเจอกันค่ำนี้ที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับงานมิทติ้ง วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์ก็ต้องใช้คำว่าบอสโจจัดหนักจัดใหญ่จัดเต็มให้อย่างแน่นอนเพราะว่าดูจากการแสดงดูจากการวางสคริปต์แล้วมีดาราศิลปินรับเชิญมามากหน้าหลายตาเลยก็มีแอบแอบเห็นน้องแตงโมสังขบุรีเนาะเป็น นักร้องนำวงนี่แหละครับลูกทุ่งในส่วนของชิงช้าสวรรค์ด้วยแล้วก็มีเปิดตัวหมากกับแก๊บเนาะก็น้องใหม่นี่น่าจับตามองอย่างมากในส่วนของการเป็นนางไหอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โชว์พ่อการชัยแน่นอนครับอย่ามาคุมเซิงค่ำนี้ได้เห็นกันอย่างแน่นอนกับใครที่ไม่ได้มาก็กลุ่มปิดทุกคนอาจจะไปเจอกันแล้วก็อาจจะทักทายกันในกลุ่มปิดนะครับแล้วก็ ที่น่าจับตามองก็คือโชว์ศิลปินอีกมากหน้าหลายตาทุกคนรวมไปถึงนี่แหละครับโชว์ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะมีความอลังการขนาดไหนเพราะว่าน้องก็เข้าโดมซ้อมได้ สองถึงสาม วันแล้วทุกคนก็ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากจริงๆครับสำหรับงานมิทติ้งต้องยอมรับว่าเป็นครั้งแรกเนาะที่บอสโจโยมานินเนี่ยมีการจัดขึ้นเพื่อที่จะทำให้ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยมาทักทายกันในนามของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับพ่อฮักแม่ฮักต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะมาพบปะสังสรรค์กันต้องยอมรับว่าไกลจริงแต่ไม่เกินใจครับเพราะว่า <laughs> เอาจริงๆนอกจากเคลียร์งานเลยทั้งสองฝั่งเลยจริงๆทั้งงานข่าวแล้วก็งานสมาคมเพราะว่านั่นเป็นคณะกรรมการด้วยเอาจริงๆก็ถือว่าเคลียร์กันออกมาแล้วแล้วก็ยอมรับว่าตัดสินใจมุ่งสู่บ้านแพงครับเพราะว่าหัวใจมันเรียกร้องจริงๆมันอดใจไม่ไหวเพราะพ่อแม่แม่ทีมงานทั้งมังสโลปิงปิงขณะนี้ก็กำลังเดินทางแหละเพราะว่านั่นก็นั่งดูไลฟ์สดของครูแอนอยู่อะไรประมาณนี้แล้วก็ นี่แหละครับเพิ่งทักทายกันกับพี่พรชัยเนาะแล้วก็ก็คือก็คือพ่อฮักนั่นแหละพ่อพรชัยส่วนไปเข้าไปดูอ่า ท่องโลกโซเชียลฝั่ง ทางพ่อฮัก บ้านฮักสาวน้อยเพชรบ้านบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งบ้านแพงนี่ก็ออกเดินทางกันแต่เช้าเหมือนกันส่วนพี่อุ้มอิ่มข่าวกระแสก็น่าจะบินด่วนมุ่งตรงสู่นู่นเลยจังหวัดขอนแก่นทุกคนแล้วก็น่าจะเจอกันในช่วงค่ำของวันนี้บรรยากาศก็ นึกภาพไม่ออกจริงๆว่าจะเป็นยังไงแต่เบื้องต้นที่โดรมสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยใช้คำว่าฝนตกเนาะในช่วงเช้าอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่ได้วางจัดวางโต๊ะจีนหรืออะไรเลยเราก็ต้องมาลุ้นกันว่าค่ำนี้ก็อย่าให้ฝนตกเลยบรรยากาศมันอาจจะ ชุ่มแฉะชื้นแฉะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็เล่นอย่างแน่นอนเพราะว่าอยู่ในโดรมทุกคน เพียงแค่ การอยู่การกินก็อาจจะลำบากนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่เชื่อว่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี คนไหนที่เดินทางไปแล้วก็คือใจ ก็คือใจแลกใจแล้วแหละเอาจริงๆแล้วก็คือไม่ได้ซีเรียสหรอกว่าจะจัดออกมาในรูปแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยขอแค่ได้ได้มาเห็นผลงานได้มาเจออ่าลูกสาวน้องสาวอะไรอย่างเงี้ยได้มาเจอศิลปินที่เราชื่นชอบอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคแล้วแต่นี่ก็คือนั่งนี่มอนิเตอร์ไลฟ์สด ของช่องครูแอนทุกคนเพราะว่าเราก็มา ขับรถมาค่อนข้างที่จะไวมากทุกคน มันก็ไม่ไวหรอกนั่นก็ขับปกติก็แปดสิบ เก้าสิบ ร้อยประมาณนี้ <laughs> แต่ว่าเราอาศัยแบบตีนผีหน่อยอะไรประมาณเนี้ยก็แวะปั๊มกัน แต่แอบแอบเห็นสังเกตนะไม่รู้ว่าใครเดินทางเส้น ถนนมิตรภาพเนี่ยบ่อยเพราะว่ามันจะมีปั๊มทั้งปั๊มปตทปั๊มเอสโซปั๊ม พีทีแล้วก็ปั๊มบางจากเนาะมันจะเขียนว่าปั๊มสุดท้ายก่อนขึ้น เอ็ม หก ทุกคนลองสังเกตนะมันจะมีกี่ปั๊มมันจะมีปั๊มสุดท้ายก่อนขึ้น เอ็ม หก ปั๊มสุดท้ายก่อนขึ้น เอ็ม หก แล้วก็ปั๊มสุดท้ายก่อนขึ้น เอ็ม หก เนี่ยไม่รู้ว่า สี่ ห้า ปั๊มนั้นผ่านมาเนี่ยถือว่าแบบเป็นการตลาดกันสุดฤทธิ์เลยแล้วเราไม่รู้เลยว่าปั๊มไหนจะเป็นปั๊มสุดท้ายก่อนขึ้น เอ็ม หก จริงๆนี่ก็คือสิ่งมหัศจรรย์ของประเทศไทย <laughs> ของการตลาดของประเทศไทยจริงๆที่ทำเอาทึ่งมากเหมือนกันนี่ทุกคนเดี๋ยวจะเปิดกล้องให้ดูว่าเรามอนิเตอร์ไลฟ์สดของอ่าช่องครูแอนจริงๆ นี่ครับนี่ กำลังเดินทางกันอยู่เลยเนี่ยพ่อวุฒิเป็นคนขับรถเนาะแล้วก็พี่พรชัยน่าจะคุยกับลูกสาวอยู่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอะไรประมาณนี้แล้วก็โอ้โห เอฟ ซี แฟนคลับมาเขาเข้ามาให้กำลังใจกัน เยอะเลยตอนนี้ประมาณบ่ายสามเอ้ยบ่ายบ่ายโมงหกนาทีทุกคน นี่แหละครับก็คือ บรรยากาศที่เกิดขึ้นณเวลานี้ก็เลยอยากจะอัดคลิปมาทักทาย เอฟ ซี แฟนคลับนั่นแหละครับว่าเป็นยังไงกันบ้างวันนี้ใครเข้ากลุ่มปิดแล้วก็ไปทักทายกันในกลุ่มปิดครับหรือว่าใครที่จะเดินทาง มุ่งสู่บ้านแพงเนี่ยก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยเดินทางด้วยความระมัดระวังกันทุกทุกคนเพื่อที่จะไปร่วมเสพความสุขความสนุกสนานที่จะเกิดขึ้นเนาะก่อนที่จะใช้คำว่าก่อนที่จะเปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงในวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกแล้วถ้าเกิดว่าจัดมันมีภาพบรรยากาศที่ดีมีความสุขหรือว่า เอฟ ซี แฟนคลับให้การตอบรับดีเนี่ยบอสโจก็น่าจะจัดขึ้นเรื่อยๆสำหรับงานมิทติ้งเนาะแต่ว่าก็อาจจะเปลี่ยนสถานที่หรือไม่อะไรเงี้ยเราก็ต้องรอติดตามผู้บริหารเขาจะเป็นคนกำหนดเอง นี่ก็คือสิ่งที่นอนหยิบยกประเด็นในส่วนของการเดินทางมุ่งหน้าสู่บ้านแพง อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับเพื่อที่จะร่วมงานแฟนมิต แฟนมิทติ้งของวงสาวน้อยเพชรแพงแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์ส่วนจะไปนั่งโต๊ะไหนก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์แต่ว่าเบื้องต้นก็คือนี่แหละครับได้นั่งโต๊ะน่าจะเป็นโต๊ะ ของแม่แอมมี่สวิตเซอร์แลนด์นะที่จองไว้อะไรอย่างเงี้ยแกก็บอกว่าไปนั่งโต๊ะพี่อะไรประมาณนี้ แล้วก็นั่งข้างกันกับทีมงานมังสโลปิงปิงนั่นแหละครับก็คือรวมๆแล้วก็คือทีมงานเดียวกันนี่แหละครับก็คือมีหัวใจเดียวกันก็คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่จะ ไปให้กำลังใจน้องสาวกันสำหรับงานวันนี้ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แน่นอนครับเราจะรอทีมงานกันอีกสักพักหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวกินข้าวร่วมกันแล้วก็อาจจะเดินทางออกไปพร้อมๆกันน่าจะถึงหน้างานประมาณสักนู่นแหละครับ สี่ห้าโมงเย็นห้าโมงเย็นเพราะว่ามันตรงนี้จับ จี พี เอส อีกประมาณสักเกือบเกือบสี่ชั่วโมงทุกคนก็ค่อยๆไปนั่นแหละครับไม่ได้ขับไวอะไรมากเพราะว่า ห่วงถึงเรื่องความปลอดภัยด้วยแล้วก็นี่แหละครับรอทีมงานกันด้วยเพื่อที่จะให้ไปเป็นหมู่คณะมันจะสนุกกว่าทุกคนเนี่ยนนเหงามากตอนนี้นั่งรอกันอยู่ <laughs> ออกมาแต่เช้าแหละเอาจริงๆอ่ะแต่ว่าตอนไม่ไม่เหมือนตอนปิดวงนะตอนปิดวงนั่นออกตั้งแต่หกโมงเช้าทุกคนไปถึงงานอ่ะบ่ายโมงก็ถือว่าบรรยากาศก็เราได้ไปเห็นพวกจัดฟงจัดไฟอะไรกันก็ถือว่าเป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเบื้องต้นวันนี้เราก็ออกเดินทางกันสายหน่อยเพื่อที่จะไปถึงหน้างานพอดีก็เราจะได้เข้าร่วมงานกันพอดีประมาณนี้ แน่นอนครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็อยากจะมาทักทาย เอฟ ซี แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งแพงแล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงกันในวันมิทติ้งวันนี้แล้วไปเจอกันที่หน้างานแล้วก็กลุ่มปิด และหากใครชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยกันแล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงวงการหมอลำหรือว่าหนังคายอ้อก็จะหยิบยกประเด็นเหล่านี้มาเล่าให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันสำหรับคลิปนี้นั้นต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ